แสงธรรมน้อมนำชีวีชาวศรีวิไล ที่หกโบกโบยโพพินบินร่าเริงภัย แผ่นดินไทยในหลวงทรงพาการุณ ปกครองด้วยพระคุณ เป็นบุญแผ่นดินไทย ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 แสงธรรมของพ่อสีทองดูผ่องอำไพ แสงสุขสดใสชายท่าแผ่นดิน วันนั้นถึงวันนี้พอให้แสงชีวิน วีหกโบกโบยโพพินบินร่าเริงภัย แผ่นดินไทย ในหลวงทรงพาการุณ ปกครองด้วยพระคุณ เป็นบุญของแผ่นดิน King of the King King of the Land Land of the King King of Thailand King of the King King of the Land Land of the King King of Thailand ครับ King of the King พี่น้องต้องย้ำคำนี้เพราะว่าตระกูลชินกับพรรคพวกเสื้อแดง หมิ่นไว้มากพี่น้องต้องย้ำกันนะครับ อีกบทเพลงชื่อว่าเพลงเพราะเรายังสู้ครับพี่น้อง สู้ไม่ถอยพี่น้อง หลังสงกรานต์ เจอกัน เรามาให้รู้ว่าเรายังสู้อยู่นะ ไม่ลดไม่ลาเราหยัดยืนอยู่ไว้เพื่อแผ่นดินไทย รวมใจ กันก้าวไป เราคนไทย เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย เราถามพี่น้องว่าเรายังสู้อยู่ไหม ให้รับรู้ไว้เราอยู่สู้เต็มร้อยพวกเราไม่ถอย คอยวัน ร่วมฟันฝ่า พวกเรามา เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย ออกมาพี่น้องไทย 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 เรามาให้รู้ว่าเรายังสู้อยู่นะ ให้รถไม่ลาเราหยัดยืนอยู่ไว้เพื่อแผ่นดินไทย รวมใจ กันก้าวไป เราคนไทย เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย ออกมาพี่น้องไทย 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 เรามาให้รู้ว่าเรายังสู้อยู่นะ ให้รับรู้ไว้เราอยู่สู้เต็มร้อยพวกเราไม่ถอย คอยวัน ร่วมฟันฝ่า พวกเรามา เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย พวกเรามา เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย พวกเรามา เรามาวันนี้เราจิตอาสาปกป้องชาติไทย ครับเรายังสู้พี่น้องบทเพลงที่ย้ำว่าเรายังสู้ต่อ เพราะว่าตระกูลชินยังอยู่ตราบใดที่ยังตั้งสภาประชาชนยังไม่ได้ยังไม่ถอยพี่น้อง ตราบใดที่ยังปฏิรูปยังไม่ได้อย่าเพิ่งถอยหลังสงกรานต์ถึงไหนถึงกันพี่น้องครับ อีกบทเพลงชื่อว่าเพลง พอเพียงพี่น้องอยู่นานๆต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องครับนี่คืออะไรครับร้านค้าต่างๆนี่คือต้นกะละมะพฤกษ์ครับพี่น้อง ให้เราได้สอยกินบาทเดียวพี่น้องมีที่ไหน มีที่นี่พี่น้องไม่ถามว่าเราไม่ต้องถามว่าเราชนะเมื่อไหร่ก็เราเผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียงได้แล้วนี่คือชัยชนะครับพี่น้อง บนถนนราชดำเนินครับ ดินแดนแห่งนี้อยู่มานับปี ปีทั้งปีทำการทำงานเราพอพาท่านพาเราทำสร้างต้นน้ำลำธารสร้างป่าทั่วดอยเขา แม่สร้างดวงใจให้อยู่กันไปสร้างใจเป็นทาน ให้อยู่ถิ่นฐานผสมผสานทำสวนไร่นา ไม่ยินดีทางร้ายเป็นภัยให้คอยระวังเว้นกรรมเว้นกรรมโลภอบอกผิดทางผิดธรรมไม่กล้าทำดีชีวิตจะเดือดร้อน สร้างบารมีต้องมีไมตรีมีใจอดออมให้สร้างสิ่งแวดล้อมดูแลให้ตนอยู่พอดี ก็อยู่แบบปองดองมีการพึ่งพามีใจอาทรให้เพื่อแผ่พี่น้อง ต้องใจเราดีศรัทธาความดีกินอยู่พอดี มีให้เดือดร้อนมีชีวิตที่พอเพียง ไม่ยินดีทางร้ายเป็นภัยให้คอยระวังเวรกรรมเวรกรรมเราพอบอกผิดทางผิดธรรมไม่กล้าทำดีชีวิตจะเดือดร้อน สร้างบารมีต้องมีไมตรีมีใจอดออมให้สร้างสิ่งแวดล้อมดูแลให้ตนอยู่พอดี ก็อยู่แบบปองดองมีการพึ่งพามีใจอาทรให้เพื่อแผ่พี่น้อง ต้องใจเราดีศรัทธาความดีกินอยู่พอดี มีให้เดือดร้อนมีชีวิตที่พอเพียง เลี้ยงดูชีวิตด้วยใจพอ มีชีวิตที่พอเพียง เลี้ยงดูชีวิตด้วยใจพอ มีชีวิตที่พอเพียง ครับ พอเพียงนะครับพี่น้องเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับดำเนินต่อไปนะครับเป็นมงคลชีวิตทั้งตัวบุคคลและก็หมู่กลุ่มของ ชาวกปปสทุกท่านครับพี่น้อง อีกบทเพลงทักทายกันไปทั่วรานะครับพี่น้องด้วยเพลงสวัสดีครับนะครับ ที่นี่จึงมีแต่มงคล หัวใจรักชาติ อยู่ที่ไหนก็เป็นมงคลครับพี่น้องเอ้าฟังเพลงต่อไป สวัสดีครับ ได้มาพบพบคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นแรงใจเรามุ่งกันมาเหมือนนกพาทิน มุ่งสู่แดนดินทั่วถิ่นแดนไกลทุกคนเป็นเพื่อน เรามีใจพร้อมหน้ามาจากฟ้าทั่วแดนไทยส่งยิ้มมาทักทายเรามาวันนี้เพื่อชีวิตชีวิตชีวิตที่ดีกว่า สุขแสนแดนไทย สุขแสนแดนไทย พวกเรามาผูกพันด้วยบทเพลงบทเพลงแห่งเสรี ด้วยไฟไมตรีมาเยี่ยมเยี่ยมกันสุขใจนะคนดี คือเรามาพบด้วยความเป็นปี เหมือนเจอน้องพี่ พวกเรามาพร้อมหน้ากันสุขสันต์บรรเลงเพลงขับเพลงให้กองไปเรามาวันนี้เพื่อชีวิตชีวิตชีวิตที่ดีกว่า สุขแสนแดนไทย ขับร้องเพลงไป พวกเรามาผูกพันด้วยบทเพลงบทเพลงแห่งเสรี ด้วยไฟไม้ตรีมาเยี่ยมเยี่ยมกันสุขใจนะคนดี คือเรามาพบด้วยความเปรมปรีเหมือนจะน้องพี่ พวกเรามาพร้อมหน้ากันสุขสันต์บรรเลงเพลงขับเพลงให้กองไปเรามาวันนี้เพื่อชีวิตชีวิตชีวิตที่ดีกว่า สุขแสนแดนไทย ขับร้องเพลงไป ครับ ทักทายกันทั่วล่านะครับสงกรานต์ปีห้าเจ็ด ขอให้มีความสุขและก็มีความเจริญทางด้านทางธรรมเพราะละเพราะว่าเราเอาธรรมนำหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ